ตัวนี้นะคะชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะของ ISUZU L นะคะ 250 นะคะ 7/8 ค่ะ ส่วนของขนาดลูกสูบเขานะคะ ที่กระบอก ก็จะไม่มีกล่องเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ เขาจะมาพร้อมสปริงพร้อมชุดเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยพร้อมใส่เลยนะคะ สำหรับ1ชุด เราจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ 22 มิลค่ะ ตัวนี้นะคะ 22 มิล เดี๋ยววัดความยาวของลูกสูบกันนะคะ ลูกสูบจนกระทั่งมาถึงสปริงเลยนะคะ 103 มิลนะคะ